สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเขมรมีเรื่องที่ทำให้เราประหลาดใจทุกวันเลยนะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโอ้โหเยอะแยะมากมายมันมีอีกเรื่องนึงนะครับที่โผล่ขึ้นมาผมไปอ่านแล้วก็นำเสนอโดย The Cambodia China Times นะครับเป็น สื่อหลักอันนึงของทาง เขมรเลยทีเดียวนะครับที่เขานำเสนอเรื่องนี้ข่าวของเขาก็คือว่าเขาได้มีคัมภีร์ลับจากบรรพบุรุษของเขมรครับ โผล่ขึ้นมาไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่ทว่าทำให้รัฐบาลของทางเขมรนั้นจัดตั้งกรรมการเพื่อวิจัยคัมภีร์ลับฉบับนี้เลยนะครับคัมภีร์ลับฉบับนี้จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหลังจากนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะเพื่อนๆครับเรามาดูเรื่องนี้กันนะครับเป็นเรื่องที่ประหลาดประหลาดผมก็อยากจะเอามาให้กับเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกันนะครับไม่รู้ว่าเขมรจะมีการปั้นเรื่องอะไรอีกให้กับประชาชนของตัวเองนั้นได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าหรือว่ามีอะไรทำหรือว่าฆ่าเวลาหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้นะเพราะว่าอ่ามันเป็นเรื่องที่แบบคือถ้าผมมองอ่ะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างประหลาดนะแต่ว่าถ้ามองในเชิงประวัติศาสตร์อ่ะอาจจะมีสิ่งนี้อยู่จริงๆก็เป็นไปได้นะครับจากสำนักข่าวนะครับ The Cambodia China Times นะครับได้ระบุนะครับว่ารัฐบาลได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการวิจัย คัมภีร์ลับบรรพบุรุษเขมร <laughs> เออดูน่าประหลาดใจดูดูเขาตื่นเต้นมากๆนะครับซึ่ง ในเนื้อข่าวได้บอกเอาไว้เมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับบอกว่ารัฐบาลนะครับของเขมรได้มีมติการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อศึกษาความลึกลับของศิลปะการต่อสู้ของบรรพบุรุษเขมรโดยมีองค์ประกอบดังนี้แล้วเขาก็เป็นหนังสือราชการของทางเขมรทั้งหมดสี่หน้านะครับ สี่ถึงห้า หน้าด้วยกันผมได้โปรแกรมแปลมาแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะแปลให้กับเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกันซึ่ง เอกสารนี้นะมันเป็นภาพนะครับมันเป็นภาพถ่ายหรือเป็นเอกสารสแกนนั่นเอง มันก็เลยจะแปลด้วยตัวอักษรแบบธรรมดาปกติไม่ได้นะครับมันต้องเป็นโฟโต้แปลนะครับเอาล่ะทีนี้คือตามกระบวนการเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างนะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอ่านตามตัวหนังสือราชการของเขานะครับให้กับทุกคนได้รับรู้รับทราบกันนะครับข้อแรกก็คือ ก่อตั้งคณะกรรมการวิจัยเรื่องลึกลับเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ของบรรพบุรุษเขมรซึ่งประกอบด้วยองค์ประกอบดังต่อไปนี้ก็คือจะมีรายชื่อของคณะกรรมการนะครับทีนี้ที่เขาบอกว่าจัดตั้งคณะกรรมการวิจัยเรื่องลึกลับเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ของบรรพบุรุษเขมรแล้วทีนี้เขาบอกว่ามันมีคัมภีร์ถามจริงๆว่าคัมภีร์มันมาจากไหนเพราะว่าในประเทศเขมรเนี่ยคือเชื่อบริสุทธิ์ใจว่ากำแพงเนี้ยเป็นกำแพงที่บอกเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์อย่างครบถ้วนแล้วนะครับจะถือกำแพงเป็นหลักมากแล้วคัมภีร์มันมาจากไหนอีกนะเออหรือว่าจะเป็นพวกอ่าพงศาวดารเหมือนไทยนะครับไทยเราจะมีพงศาวดารนะครับไทยเราจะมีคัมภีร์ต่างๆที่มีการจารึกนะครับโดยพระมหากษัตริย์บ้างนะครับโดยเลขาของพระมหากษัตริย์บ้างหรือ เจ้าขุนมูลนายต่างๆที่มีการบันทึกเรื่องราวเป็นประวัติศาสตร์เอาไว้นะครับก็มีทั้งตำนานทั้งพงศาวดารเยอะแยะมากมายอันนั้นคือสำหรับไทยนะ ทีนี้เราไปดูข้อที่สองครับข้อที่สองเขาบอกว่าจัดตั้งคณะกรรมการที่มีหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับเป็นผู้นำสนับสนุนและประสานงานการดำเนินการศึกษาความลึกลับของศิลปะการต่อสู้เขมรโบราณทบทวนและตัดสินใจเกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการติดตามและประเมินผลงานวิจัยรายงานผลดำเนินงานต่อนายกรัฐมนตรีผ่านทางสำนักงานคณะรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายข้อที่สามนะครับก็จะเป็นรายชื่อคณะกรรมาธิการมีคณะอนุกรรมการบริหารงานซึ่งประกอบด้วยองค์ประกอบก็มีรายชื่อลงมานะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ที่เขาจะทำนะครับขั้นตอนที่สี่ที่เขาจะทำก็คือ ก็จะมีการจัดตั้งโบสถ์เพื่อวิจัยมรดกศิลปะการต่อสู้เขมรโบราณเพื่อจัดทำเอกสารแล้วก็เตรียมความลับ ของศิลปะการต่อสู้เขมรเพื่อความสามัคคีในชาติ จัดตั้งโบสถ์ที่ว่าน่าจะเป็นการจัดตั้งสำนักงานมากกว่านะครับแล้วก็วิจัยค้นหาแหล่งที่มาเอกสารอุปกรณ์ศิลปะการต่อสู้ประติมากรรมแหล่งสิ่งมีชีวิตพร้อมข้อมูลเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ของโบราณและมรดกของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทุกหนทุกแห่งในราชอาณาจักรกัมพูชาอดีตราชอาณาจักรกัมพูชาแล้วก็ต่างประเทศมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับอันนี้น่าจะหมายถึงว่าคือพยายามรวบรวมหลักฐานนะครับที่เป็นไม่ว่าจะเป็นวัสดุเอกสารต่างๆนะครับหรือว่าวัตถุโบราณที่มีอยู่ในราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ที่ไปที่มาของคนรุ่นหลังของทางเขมรนะเขากล่าวถึงเรื่องของโบราณด้วยนะเอ้าตกลงนี่ของโบราณมีจริงใช่ไหมพวกมึงนี่ตกลงมึงจะเป็นเขมรหรือขอมกันแน่ไหนบอกว่าขอมไม่มีนะแล้วก็นะครับในข้อที่สี่ยังบอกอีกว่ารวบรวมศิลปะการต่อสู้เขมรรวมถึงศิลปะการต่อสู้ ในสงครามโบราณเวทมนต์พวกไสยเวทด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็ยุทธวิธีต่างๆเพื่อรักษาและคัดลอกดูแลรักษาบันทึกเอกสารสำคัญอย่างรอบคอบนะครับอันต่อมานะครับอันนี้ยังอยู่ในข้อที่สี่นะวิจัยพัฒนาศิลปะการต่อสู้แบบเขมรโบราณในลักษณะทางวิทยาศาสตร์เตรียมสื่อการฝึกอบรมเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้เขมรแบบดั้งเดิมและสมัยใหม่สู่สาธารณะร่วมมือกับกระทรวงและสถาบันต่างๆตลอดจนความร่วมมือระดับชาติและนานาชาติเพื่อ การวิจัยเผยแพร่และฝึกอบรมศิลปะการต่อสู้แบบเขมรดั้งเดิมแล้วก็ยังมีอีกนะครับเตรียมเอกสารศิลปะการต่อสู้เขมรโบราณเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกที่จับต้องไม่ได้แห่งมวลมนุษยชาติตามกฎหมายและข้อบังคับต่างๆนะครับข้อห้ามีการจัดตั้งให้มีการให้มีประธานคณะอนุกรรมการบริหารเป็นผู้รับผิดชอบงานประจำในกรณีที่ประธานกรรมการไม่อยู่ให้รองประธานคณะอนุกรรมการ บริหารมีหน้าที่เป็นผู้นำแทนแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายจากประธานนะครับข้อที่หกคณะอนุกรรมการบริหารอาจเปลี่ยนแปลงหรือองค์ประกอบนั้นนะครับสามารถมีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมหรือว่าถูกกำหนด โดยการตัดสินใจของรัฐบาลตามคำร้องของประธานคณะกรรมาธิการนะครับต่อไปข้อเจ็ดนะครับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงศึกษาธิการเยาวชนและกีฬากระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมและศาสนากระทรวงสารสนเทศกระทรวงการท่องเที่ยวกระทรวงสิ่งแวดล้อมหน่วยงานอัปสราหน่วยงานแห่งชาติบริหารหน่วยงานระดับจังหวัดบริหารทุนพุทธศาสนาหอสมุดแห่งชาติหรือหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับต้องมีการอำนวยความสะดวกในกระบวนการวิจัยของคณะกรรมการอย่างมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จ ข้อแปดนะครับคณะกรรมการชุดนี้จะมีสิทธิ์ในการตราและในการใช้ตราและคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติกัมพูชาในการทำงานด้วยแล้วก็ข้อที่เก้าคณะกรรมาธิการ ประกอบด้วยทรัพยากรจาก ผู้ใจบุญและผู้สนับสนุนการผลิตหรือการโปรโมทเนื้อหารวมถึงแหล่งข้อมูลอื่นที่ถูกกฎหมาย สิบ บทบัญญัติใดที่ขัดต่อการตัดสินใจก็ถือว่าเป็นโมฆะ รัฐมนตรีผู้รักษาการสำนักงานคณะรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจและการคลังรัฐมนตรีทุกกระทรวง และประธานสถาบันที่เกี่ยวข้องทุกแห่งและผู้ที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบในการดำเนินตามคำวิจัยนี้ให้สอดคล้องกับคำสั่งของตนในข้อสิบเอ็ดนี้ก็คือว่ารับคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีไปทำอย่างถูกต้องและสอดคล้องนะครับกับงานวิจัยพูดง่ายๆแบบนั้นนะครับเอาละทุกสิ่งอย่างคือถ้าจะกล่าวโดยสรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือว่า เขาน่าจะมีการศึกษาคัมภีร์ลับนะครับลับเฉพาะของชาวเขมรโบราณนะครับที่มีการสืบทอดกันมาซึ่งจริงหรือไม่อันนี้ไม่รู้จริงๆนะเออเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะอ้างในเรื่องของ กำแพงอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่อยู่บนกำแพงนั้นมันมีเป็นตำรับตำราหรือไม่เพราะทางรัฐบาลนะครับก็คงจะเป็นโดยฮุนมาเน็ตเนี่ยทำการสั่งให้ทำงานวิจัยนี้โดยการจัดตั้งสำนักงานเหมือนเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งขึ้นมาเพื่อวิจัยแล้วก็รวบรวมเอาหลักฐานต่างๆโดยเฉพาะในส่วนของศิลปะการต่อสู้เขมรโบราณนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้เนี่ยจะเอาสิ่งนี้เนี่ยไปจดไปจดไม่ว่าจะเจอหลักฐานใดๆก็ตามในสมัยโบราณนะครับหลักฐานทางสถาปัตยกรรมหลักฐานทาง โบราณคดีหลักฐานทางตำราหลักฐาน ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมทุกอย่างเนี่ยถ้าไปค้นเจอมาอีกนะครับเขาก็สั่งให้ หน่วยงานนี้ที่เป็นหน่วยงานวิจัยนี้เนี่ยรวบรวมเอาไว้เสร็จแล้วนำหลักฐานต่างๆเนี่ยไปขึ้นตรงกับยูเนสโกคือเหมือนถ้าผมวิเคราะห์นะง่ายๆเลยก็คือว่าเห็นไทยทำเพราะว่าไทยเราเข้มแข็งเรื่องนี้มากนะครับไทยเราตั้งขึ้นมาอย่างเป็นลำดับมากๆในส่วนของศิลปะวัฒนธรรมนะครับต่างๆแล้วก็ไล่เรียงนะครับเพื่อที่จะเอานำไปจดกับยูเนสโกซึ่งจะบอกว่าเรามีส่วนนี้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนะครับต่างๆเยอะมากทีนี้ถามว่าเขมรมีอะไรบ้างนอกจากนครวัดนอกจากสิ่งที่เลียนแบบไทยไปทั้งหมดแล้วเขมรมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างเพื่อนๆทราบหรือเปล่าครับถ้าทราบนะรบกวนเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยกันแล้วกันนะครับน่าประหลาดใจเหมือนกันว่ารัฐบาลเขมรนะครับได้จัดตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมาไม่รู้เป็นเพราะว่าไปเจอกับอะไรแต่สิ่งที่ระบุก็ แต่ว่าสิ่งที่ระบุมาไว้อย่างชัดเจนนั่นก็คือคัมภีร์ลับเขมรโบราณนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นของเพื่อนมาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ได้รับรู้รับทราบกันโดยทั่วหน้าภายในช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยกันแล้วกันนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ